ก็ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีตัวละครตัวใหม่แล้วนะครับก็เป็นตัวละครอย่างเจ้าราชาทะเลลึกร่าง2นะครับโมเดลถือว่าเท่มากๆก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่คุณดันไถ่เนี่ยได้เติมให้ผมนะครับก็ขอบคุณคุณดันไถ่มากๆเลยนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปดูกันนะครับว่าถ้าเรามีเจ้าราชาทะเลลึกร่าง2แล้วเนี่ยเราไปเจอกับทีมพลังมากกว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับก็จัดทีมมาหรือยังโอเคจัดเรียบร้อยแล้วก็เป็นการ boost ให้กับอะตอมิกกับราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็ใช้ผลของราชาทะเลลึกเนี่ยให้เจ้าเกียโรได้ออกนะ ดูก่อนทีมไหนไม่มีราชาทะเลลึก ทีมนี้แล้วกันโอ้มีด้วงกับกาโร่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าพลังเขามากกว่าผมเยอะนะแล้วก็มีตัวละครที่เป็นร่าง2นะครับอย่างกาโร่โกเคสึด้วงนกฟีนิกซ์อย่างนี้นะคือเป็นตัวละครที่เป็น top meta เลยนะครับแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยมีเจ้าราชาทะเลลึกเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับฝั่งเขาตัวละครดีกว่าเยอะนะแล้วก็ object เต็มนะครับเดี๋ยวคอยดูท่านผู้ชมว่ามันจะเก่งกว่ากันขนาดไหนนะครับ เปิดมาเดี๋ยวให้โซนิกของเราเนี่ย จะปิด ulti ซะหน่อย ไม่เป็นไรนะครับเปิดไปก่อนแล้วกันจากนั้นนะครับอะตอมิกของเราครับฟันไปก่อน1ครั้งครับที่22ล้าน damage นะครับไม่ได้ติดไม่ได้ท้องไงผู้ชมเลยไม่ตามนะครับราชาทะลึกครับหวดไป1ครั้งครับที่10ล้าน damage ติดกัดก่อนแต่ว่าไม่โดนด้วงกับเกเรกันชุบว่ะ โอ้โหโอกาส 75% ไม่ออกกับก่อนพิเศษกับเป้าข้างๆนะครับเสียดายมากแต่ว่ามันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะถ้ามันติดทางด้านของเมทอพิเศษตอนนี้มันยังไม่ติดนะครับมันเลยไม่ไหลให้ โอ้แต่ว่าโซนิกเราโดนกาโร่เกาอ่ะคุณผู้ชม ผมอาจจะต้องกดเองนะเนี่ย มาดวงฝั่งเขาครับเป็นอาชูราโหมดก่อนเลยว่ะมันได้ไล่ล่าว่ะเฮ้ยแบบนี้มีโอกาสแพ้นะคือกาโร่เนี่ยมันจะเกาตัวที่เข้าสู่เมทอพิเศษใช่ไหมครับมันก็จะเกาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยมันเกาครบ2ครั้งแล้ว ต่อไปครับ ulti ของกาโลเกาด้วงเรามา25ล้าน damage นะครับจุกๆไปผู้ชมสะท้อนได้อยู่นะ buff กลับไป1ครั้งนะครับโอเคจากนั้นเกเรกันชุบครับ buff สีแดงขึ้นมาก่อนเอ้ย passive พิเศษของราชาลึกไม่ออกเลยว่ะ ด้วงทุบมานะครับฝั่งเราต้องขยับก่อนนะถึงจะมีโอกาสลุ้นในการเด้งของ passive ของเจ้าราชาทะลึกนะครับ ไปเรื่อยๆผู้ชมนกฟีนิกซ์มีเอาเวิร์ไหมไม่มีนะครับจิกธรรมดามาก่อน ไปฮะเกียร์โรเราไม่มีลูกไฟในการเล่นด้วยเนี่ย ไปครับฮิวขึ้นมา1ครั้ง passive ไม่เด้งไม่เป็นไรครับแต่ว่าด้วงมันเป็นอาชูราโหมดไงตบลงมาอีก1ครั้งนะครับ โอเค ด้วงต่อยเด้งดิ passive เด้งโอเคเด้งแล้วครับไปเกียร์โลสวยงาม <laughs> หวัง passive สวยราชาลึกได้ต่อครับติดด้วงด้วย โอ้โหไม่ติดกัดก่อนเหรออ๋อไม่ใช่ ulti ไม่ติดกัดก่อนใช่ไหม อ่ะก็ถือว่านี่เป็นการ combo ของเจ้าราชาทะเลลึกนะครับไปครับอะตอมิกปาดไปก่อนนะครับโซนิกฝั่งเราหายไปแล้วนี่หว่า และอะตอมิกย้ำอีกหนึ่งครั้งครับออกมาจากไม่ท้อซะ นี่ก็จะเป็นการ combo ของเจ้าราชาทะเลลึกร่าง2นะครับให้มันออกตามเพื่อนนะครับ ไปผมขอเลือกต่อยนะ ต่อยด้วงแล้วกัน ติดเถอะสวยครับติดเป้าข้างๆนะครับติดทางด้านของโกเคสึกับเจ้า โซโอนิกนะครับแจ๋ว บับ ติดไม่ท้อนะมันไหลนะเนี่ยโอเคไหลโดนกาโร่ด้วยผู้ชมกาโร่ติดบล็อกเลยครับนกฟินิกก็โดนบล็อกด้วงโดนบล็อกด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหปิดหมด สวยจัดและเกียร์โลเราก็ ulti ย้ำฮะโอ้แล้วปิดเรื่อง ulti ด้วยนะครับฝั่งเขาเนี่ยแทบโดนผนึกเลยครับกาโร่กับทางด้านของ ด้วงนะครับกาโร่เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่อ่อนมากตอนเนี้ย คือแบบอ่อนจัดๆเลยอะตอมิกมันยังมีข้อดีในการปิดเกตหลอดเลือดนะแต่ว่าทางด้านของกาโร่เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีข้อดีที่การ buff หลอดเลือด ให้กับเพื่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับน่าจะเป็นตัวละครที่ตก meta นะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะตก meta ไหมแต่ว่า <laughs> กัดก่อนบล็อก2 turn โหดมาก มาส่วนมาเอ้ยแต่ว่าเราเหมือนจะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย ฝั่งเขายังครบ6ตัวอยู่เลยวะท่านผู้ชม หรือว่าแพ้วะ ถ้าแพ้ก็ต้องแพ้แหละนะครับไม่เป็นไร <laughs> คิดว่าจะชนะนะเนี่ย ฮิวกลับไปโอ้โหโดนไปแล้วอะ ไปครับอะตอมิก ปาดไปลูกแถวบนขอชนะเถอะ30ล้าน damage ไปแถวกลางต่ออีก22ล้าน damage ด้วงตาย1ครั้งมันเกิดอีกไหมเนี่ยโอเคครับ passive พิเศษของราชัยลึกเล่นนะครับมันจะขึ้นข้างๆหน้าจอนะผู้ชมเห็นไหม ไปครับราชัยลึกตามต่อยครับ12ล้าน damage แรงมาก ราชาทะเลลึกก็แรงมากเหมือนกันจากนั้นขอย้ำใส่โซนิกอีก1ครั้งแล้วถ้าติดไม่ท้อเนี่ยมันก็ออกเหมือนกันนะครับ18ล้าน damage ว่ะเฮ้ยนี่แค่4ดาวนะ damage แรงมากกาโลฝั่งเขาครับเคาะมา18ล้าน damage นะครับ โอ้โหนี่ขนาดทางด้านของโดนบล็อกอยู่นะครับแต่ว่า ulti ของกาโลมันก็ยังแรงไงผู้ชม โอ้โหถ้ามีทางด้านของเกียโรเนี่ยเราได้วน loop แล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับนกฟินิกซ์เขาออก turn ท้ายนะครับฝั่งเราเลยสามารถโจมตีได้ต่อนะครับ17ล้าน damage ไปปิดกาโลไปลูกบับ โอ้โหเหลือจะเชื่อนะครับชนะเฉยเลยว่ะ <laughs> ชนะทีมที่มีตัวละคร top meta นะครับกาโลโกเกสึเนี่ยโดนไปแล้วเนี่ย โอ้โหชนะเฉยท่านผู้ชม <laughs> เป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้จริงๆครับราชาที่ลึกเนี่ย โอ้72ล้านมีว่ะโอ้ไอทีมนี้ก็มี62ล้านล่ะ โอ้แต่ว่ามีคิงว่ะ อ่ะลองดูนะครับได้เปิดก่อนไหมเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดก่อนน่าจะแย่นะ แต่ว่าเราต่อยด้วงได้เนี่ยมีโอกาสในการปิดทางด้านของกระบองเหล็กกับกาโล่เลยนะผู้ชมนะโอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ต้องดูก่อนครับว่าจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย คิง ulti มาก่อนครับเชิงเทียนเจมไปลูก เชิงเทียนต้องขยับ4ครั้งอ่ะ จะได้ระเบิดก่อนไหมเนี่ย เสี่ยวกระบองเหล็กมันหวดหายจังโอ้อะตอมิกมาก่อนเลยครับ9ล้าน1และก็แถวล่างต่อครับที่11ล้าน damage ไม่เป็นไรครับฝั่งเรายังไหวกาโลเกาใส่ราชาที่ลึกว่ะ เอาเลยราชาที่ลึกของเรานะครับโดนลบโล่ไปแล้ว1ครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือโล่ปัจจุบันกับอีกโล่1ครั้งนะครับกาโลกาวใส่ทางด้านของเกียโรนะครับเอาอีกแล้วหาอีก1ตัวนะครับ แต่ว่ายังโชคดีนะฝั่งเขาก็มีตัวปลดไม่ท้อแค่2ตัวนะครับ ไปโซนิกฝั่งเอ้า ลืมไปว่าคิงปิดนี่ว่า ซวยแล้วนะผู้ชม ราชาทะเลลึกไม่ได้ ulti นะครับ ปัญหาเกิดเลยครับโอ้ถ้าเราให้ราชาทะเลลึก ulti เนี่ยมีโอกาสที่เราจะชนะอยู่นะ เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยจะถึง turn หน้าไหมเนี่ย โอ้พลาดไปนะผู้ชม เอ้ยแต่ได้อยู่นะเอามันก็ติดนะ เอามันก็ติดกัดก่อนพิเศษนี่หว่า หรือว่ามันไม่ติดมาเนี่ย ผมไม่เข้าใจกับเรื่องของการไล่ตามมันว่ามันจะทำให้ติด passive พิเศษไหมเดี๋ยวไปอ่านใหม่ก่อนดีกว่า นะครับก็คือเข้าใจตรงที่ว่ามันสามารถตามเพื่อนมันได้นี่แหละนะครับและเพื่อนมันก็สามารถตามมันได้ด้วยนะเพื่อนมันสามารถทำให้เราตามได้หนึ่งครั้งนะครับ แต่ละตัวมันมี ไปครับ buff สีแดงขึ้นมาก่อนนะครับถ้ามันจะตามกันมันจะขึ้นข้างๆหน้าจอนะผู้ชมนะ มาครับดวงต่อยมาแต่ไม่เป็นไรไง เรายังไหวนะครับ buff สีแดงเรามาแล้ว ฝั่งเขาโจมตีมานะครับ เก็บลูกไฟไว้ให้ใครเล่นวะเนี่ย อ๋อฝั่งเขาโดนปิดกั้น กระบองเหล็กลุกขึ้นมาเนี่ยตัวละครที่แก้ทางคอของเกียโรไม่ใช่ แก้ตัวละครอย่างเกียโรร่าง2นะครับแต่ว่ามันก็มาโดนเจ้าราชัยลึกร่าง2เนี่ยในการแก้อีกเหมือนกัน ถ้าผมแพ้เนี่ยผมต้องมารีให้เจอเขาใหม่นะเนี่ย ค่อยมาแก้มือ นะครับเหมือนจะไม่ไหวคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่ได้ปิดใน turn แรกไงแล้วเราโดนยำเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วถ้าเราได้ปิดนะครับพวกกระบองเหล็กมันไม่สามารถปั่นได้กาโร่ไม่สามารถเกาได้เรามีโอกาสชนะเยอะมากเลยนะ เพราะฝั่งเขาตัวละครที่เป็น damage ก็มีแค่อะตอมิกตัวเดียวและอะตอมิกฝั่งเราเนี่ย damage เยอะกว่าด้วยนะครับ โอ้13 ล้านเรียบร้อยผู้ชมแพ้ แน่นอนแล้วครับเพราะว่าทางด้านของราชาทิของเราเนี่ยตายลงนะครับเรียบร้อยนะฮะก็โอเคจบแล้วกันผู้ชมคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาเจอกับพวกเขาใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ